ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่อำเภอบ้านหมี่และอำเภอท่าวุ้งถ่ายทอดแนวทางปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้ผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกานายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ประชุมถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้กับผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอของอำเภอบ้านหมี่และอำเภอท่าวุ้งเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ให้สอดคล้องกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนภายในพื้นที่ประกอบไปด้วยการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์การรักษาความสงบเรียบร้อยและการปราบปรามยาเสพติดพื้นที่การขับเคลื่อนงานพระราชดำริในพื้นที่งานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่งานวางระบบผังเมืองและผังภูมิสังคมงานพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ในชุมชนในพื้นที่ การแก้ปัญหาที่ดินทำกินการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของงานงบประมาณระบบการดำเนินงานและงานบริหารบุคลากรงานด้านสาธารณูปโภคในพื้นที่และการพักชำระหนี้เกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าทันโลกทันสมัยทันท่วงทีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนศึกษานโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อนำไปชี้แจงให้กับประชาชนรับทราบโดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนเช่นการพักชำระหนี้เกษตรกรนอกจากนี้เร่งสำรวจข้อมูลการเข้าถึงไฟฟ้าและประปาของประชาชนในพื้นที่การพัฒนาคุณภาพน้ำและเร่งการทำงานของศูนย์ความช่วยเหลือประชาชนเชิงรุก เพื่อแก้ไขด้านคุณภาพชีวิตโดยให้อปท.ในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือทันทีเมื่อพบและให้ปลัดอำเภอตำบลกำกับติดตามดูแลและการขับเคลื่อนนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กลุ่มสตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการในพื้นที่ให้วางตัวเป็นกลางในพื้นที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นอกจากนี้ให้ติดตามเพจของเอกชน หากมีข้อร้องเรียนต้องรีบแก้ไขและรายงานให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทราบในทันที ทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมถ่ายทอดนโยบาย แนวทางปฏิบัติงานในอำเภอบ้านหมี่ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ประชุมหารือกับหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบ้านหมี่ในการเตรียมความพร้อมการจัดพิธีการเตรียมความพร้อมการจัดงานพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 รวมถึงความพร้อมในการจัดการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติอีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวน้องไปจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน